สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เป็นคำอธิษฐาน เพื่อการปลดปล่อยจากศัตรู หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นบทเพลงขอบพระคุณที่ช่วยให้พ้นจากพยานอันตราย และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นบทเพลงความมั่นใจในการปกป้องของ พระเจ้า สดุดีเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยเป็นกำลัง ของเรา พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ พระองค์ไม่ทอดทิ้งเรา เมื่อเรารู้สึกหลงทางหรือโดดเดี่ยว เราสามารถหันไปหาพึ่งพระเจ้าได้ คำปลอบโยนและการชี้นำเหล่านี้ ช่วยให้เราจำได้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอ พระองค์ไม่มีวันทิ้งเราเลย ชีวิตของเราอาจจะประสบปัญหา แต่พระเจ้าอยู่กับเรา นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ